จี ยู ครีเอทีฟ จัดงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ฉลองครบรอบ สิบ ปี พร้อมต่อยอดตลาดญี่ปุ่นทองหล่อ วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อกันค่ะ นำโดยคุณโกยุพเลศเอกธุรประคัน ประธานกรรมการบริษัท จี ยู ครีเอทีฟ จำกัดที่ต่อยอดธุรกิจและเตรียมที่จะเปิดตัวตลาดญี่ปุ่นทองหล่อในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการ โดยมุ่งที่จะพัฒนาธุรกิจ บี ทู บี และ บี ทู ซี กันค่ะ ที่จะเป็นศูนย์กลางรวมสินค้านำเข้าวัตถุดิบเกรดพรีเมียมแบบสดใหม่วันเว้นวันที่ส่งตรงมาจากตลาดปลาซึกิจิประเทศญี่ปุ่น โดยตลาดญี่ปุ่นทองหล่อจะเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน โดยจะจัดให้มีโซนปรุงอาหารโดยเชฟ โซนนั่งทาน โซนบริการต่างๆ โดยตั้งเป้าหมายที่จะให้ตลาดญี่ปุ่นทองหล่อเป็นแลนด์มาร์คใจกลางเมืองสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ นอกจากนี้คุณโกยังได้ร่วมพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่จะฉลองความสำเร็จเป็นปีที่ สิบ ค่ะ โดยงานนี้ จี ยู ครีเอทีฟ จัดเต็มความบันเทิงในการยกทัพศิลปินดาราไอดอลจากญี่ปุ่นและศิลปินไทย รวมถึงโซนหน้าร้านอาหารจากญี่ปุ่น รวม สิบเก้า โซน เรียกได้ว่างานนี้ทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ในการเนรมิตพื้นที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์จัดเต็มความบันเทิงสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรม แฟชั่น อาหารความบันเทิง โดยงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยคาดว่าการจัดงานในครั้งนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทกันค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ Japan Expo Thailand จะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์นะคะ ณ ศูนย์การค้า Central World ค่ะ ก็สำหรับงาน Japan Expo ในปีหน้านี้นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเกิดจะจัดเต็มมากๆเลยสำหรับเรื่องคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้น ในงานจะมีกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า โซน โดยที่เราจะใช้พื้นที่ทั้งหมดของหน้าลาน Central World รวมถึงด้านในนะคะ ตั้งแต่หน้าบริเวณทั้งลานนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนยังไปถึงที่ชั้นแปดเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบแล้วก็สนใจในเรื่องของเทรนด์ต่างๆของในประเทศญี่ปุ่น เราจะมีการรวมไม่ว่าจะเป็นศิลปินจากประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบินกันมากว่า สองถึงสามร้อย ชีวิตนะคะ แล้วยังมีศิลปินของประเทศไทยเองนะคะ ก็อีกประมาณเกือบ สองร้อย ชีวิตด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะเป็นงานที่รวมตัวระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นสำหรับทางด้านศิลปินเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆเลยกว่า หกร้อย ชีวิตนะคะ แล้วเรายังมีในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแฟชั่น ศิลปะ วัฒนธรรม การศึกษา การท่องเที่ยวนะคะ หรือกิจกรรมต่างๆ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจที่เกี่ยวกับคอนเทนต์ของประเทศญี่ปุ่นก็เชื่อว่ามันจะต้องมีหนึ่งโซนที่จะต้องโดนใจของคุณแน่ๆค่ะ นอกเหนือจากงานในส่วนทางด้านของเป็น บี ทู ซี แล้วนะคะ เราจะมีในส่วนของ บี ทู บี ด้วยเช่นกัน เราจะมีในโซนของ สตาร์ทอัพ ซึ่งเราจะ gathering ในส่วนของการรวบรวมนะคะสำหรับคนไทยที่มีความสนใจที่อยากจะเป็น สตาร์ทอัพ และอยากได้เงินลงทุนนะคะ เราจะมีการนำในส่วนของ Thailand Startup League มาจัดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งจะมีการจัดประกวดนะคะ แล้วก็จะเลือกประมาณ สามสิบ finalist ซึ่งมาแข่งภายในงาน และสำหรับท่านที่จะชนะเลิศเนี่ยเราจะส่งไปแข่งต่อในประเทศญี่ปุ่น และนอกเหนือจากในส่วนของสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยเรายังมีผู้ประกอบการของประเทศญี่ปุ่นนะคะที่บินมายังประเทศไทย แล้วก็ต้องการอยากจะหาคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านอาหาร product สินค้า service ต่างๆนะคะก็สำหรับในเชิงของ บี ทู บี เองเราก็จะมีในโซนของการเจรจาธุรกิจที่เกิดขึ้นภายในงานด้วยเช่นกันค่ะสำหรับในปีที่ผ่านมานะคะเราก็มีผู้ที่เข้าร่วมงานและต้องพูดว่าหมุนเวียนนะคะกว่า เจ็ดแสน กว่าคนสำหรับในปีหน้าที่จะครบรอบ สิบ ปี จริงๆแล้วก็ตั้งใจอยากจะ break the record นิดนึงก็ขอให้มากกว่า เจ็ดแสน คนจริงๆก็ดีใจแล้วนะคะค่ะสำหรับตลาดญี่ปุ่นทองหล่อนะคะก็ที่นี่อยู่ทองหล่อ สิบสาม เกอเองก็เป็นผู้จัดงาน Japan Expo นะคะก็ถือว่าเป็นงานอีเวนท์ที่ทุกคนได้มาทำในเรื่องของเชิง Test Marketing มาทดลองตลาด แต่งาน อีเวนต์มันก็จบแค่ภายใน สาม วันใช่ไหมคะก็คิดว่าในตลาดญี่ปุ่นทองหล่อที่นี่เนี่ยเราต้องการจะให้เป็นเหมือน center สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะนำธุรกิจเข้ามายังประเทศไทย อาจจะเป็นในเชิงของสินค้านะคะ ที่นี่เราเป็นตลาดปลา เราเป็นขายทั้งปูฮอกไกโด เรามีในส่วนของหอยจากเมืองฮิโรชิมานะคะ ท่านใดที่แค่ทำร้านอาหารและสนใจอยากจะนำสินค้าสดๆจากประเทศญี่ปุ่น เรานำเข้าจากตลาดโทโยสึนะคะ ก็ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นความสดใหม่นี้ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว ในเรื่องของราคานะคะ เรามั่นใจเลยว่าเราสามารถทำราคาที่ดีต้องการจะไปประกอบธุรกิจได้นะคะ และรวมถึงด้านบนก็ทำเป็นในส่วนของ experience dining นะคะ ซึ่งคนที่มาที่ตลาดปลาแล้ว อาจจะยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเอา สินค้าเอาไปต่อยอด แต่อยากจะมารับประทานก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารที่นี่ได้นะคะ รวมถึงเราจะมีคลาสเปิดสอนอาจจะที่เช่น คนสนใจอยากทำซูชิหรือคนสนใจอยากจะเรียนรู้ในพื้นฐานของอาหารญี่ปุ่น ก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้ และสุดท้ายเลยเรามีในโซนของ จำหน่ายสินค้า นั่นหมายถึงว่าเวลาคนมาที่งาน Japan Expo เราเนี่ยก็จะนำสินค้าของญี่ปุ่นเข้ามา แต่เสร็จแล้วอาจจะไม่รู้ว่าแล้วจะไปต่อยอดยังไงต่อ เพราะฉะนั้นสำหรับตลาดญี่ปุ่นทองหล่อตรงนี้ก็อยากให้มันเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่างการทำธุรกิจประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นก็คือออกงานแล้วคุณสามารถจะนำสินค้ามาจำหน่ายต่อที่นี่ และอยากให้คนที่รู้สึกว่าอยากได้สินค้าพรีเมียมของประเทศญี่ปุ่น ก็อยากเรียนเชิญมาแวะที่นี่ค่ะ ก็ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เราก็จะเปิดที่นี่นะคะ ก็สำหรับตลาด ญี่ปุ่นทองหล่อหรือทองหล่อนิฮงอิจิบะในในชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากจะมารับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบสดๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ในราคาแบบกันเอง แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะนำสินค้านะคะ ที่จะเอาไปจำหน่ายต่อในเชิงของธุรกิจเปิดร้านอาหาร หรือว่าสนใจอยากจะนำไปจำหน่ายต่อนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูดูแล้วก็มาเลือกสินค้าที่นี่ได้